สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannal นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ Saranromcoinchannal นี่นะครับช่อง YouTube ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีก1 ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ Saranrom เนี่ย Saranrom ก็ตามนี้เลยนะครับ SARANROM แล้วก็ 888 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ คลิปนี้นะครับมาดูนี่กล่องนี้ <coughs> มีเหรียญส่งมานะครับ แต่ว่ากล่องนี้คือ ไม่ใช่ส่งมาขายนะครับ คือผมสั่งซื้อมานะครับ สั่งซื้อมาให้ลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube นี่แหละครับ FC ของผมทางช่อง ผู้ชายขายเหรียญด้วย แล้วก็ SaranromCoinChannel ด้วยนะครับ ต้องการเหรียญตัวนี้นะครับ แล้วจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเหรียญอะไรที่ผมสั่งซื้อมา แล้วก็ผมก็รับซื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในกล่องนี้นะครับ รับซื้อ 15,000 บาทนะครับ ถึง 15,000 บาทนะครับ 12,000 13,000 ถึง 15,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลักหมื่นนี่มันอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> ก็แกะเลยนะครับ นี้ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รับซื้อ 15,000 มันเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ แต่ว่าจำนวนการผลิต ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับจำนวนการผลิต ตามข้อมูลนะครับ ผลิตออกมา 5 ล้านเหรียญนะครับ แต่ว่า 5 ล้านเหรียญนี่ก็เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ทำให้มีมูลค่าสูงนะครับ เนี่ยให้ดูสภาพก่อน สภาพถุง ให้ดูนะครับ ถุงนี้รับซื้อนะครับ ถุงละ 15,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ถุงมีร่องรอยสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องแกะนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่นะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกชนิดราคา 10 บาทจำนวน 100 เหรียญ ราคา 1,000 บาท สำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับ เนี่ยออกจากกรม 1,000 บาท <coughs> ออกจากกรมธนารักษ์ 1,000 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะออกปี 2550 นะครับ ราคาณปัจจุบันวันนี้นะครับ รับซื้อ ถุงนี้จาก 1,000 รับซื้อ 15,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาแกะถุงดูเลยนะครับว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เย็บมาเลยนะครับ นี่ครับดึงออกมา มาลุ้น <laughs> ผมก็ลุ้นนะครับลุ้นสภาพเหรียญนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับ จะแง้มดูทำไมให้เสียเวลาใช่ไหมครับ เท <laughs> ออกมาดูเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับเห็นไหมครับเหรียญอะไรครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมต้องใส่ถุงมือก่อนดีกว่านะครับ เป็นเหรียญ10 บาทหลังครุฑนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเพื่อนๆก็ตอนแรกที่ผมซื้อมานะครับผมก็ลุ้นสภาพอยู่นะครับเพราะว่าถุงที่เนี่ย มันไม่ได้ขาวสะอาดมันไม่ได้แบบเห็นไหมครับ เป็นถุงผ้าดิบมีรอยเปื้อนแบบเนี้ยซึ่งผมก็มาลุ้นว่าสภาพข้างในจะดีไหมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็สภาพที่ออกมาก็โอเคนะครับ เป็นสภาพแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่ผิดหวังนะครับนี่นะครับก็ได้มาก็จะแบบนี้นะครับผมจะบรรจุใส่ถุงเลยนะครับ คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถุงนี้100เหรียญนะครับ รับซื้อ 15,000 บาทนะครับ1ถุงไม่ตัดนะครับผมตัดเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นนะครับแล้วก็เทออกมาจากถุงสภาพนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ซองเลยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนสัมผัสหลายๆครั้งนะครับ เหรียญนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับผมซื้อมาขายนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีแบบนี้ก็ ส่งรูปมาได้นะครับส่งมาประเมินราคามาพูดคุยกันนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีส่งมาให้ผมนะครับแต่ว่า ไม่ถึง100เหรียญไม่เต็มถุงนะครับก็จะอยู่ที่ ได้มา50เหรียญนะครับ นี่ครับ ถุงนี้100เหรียญนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้หมดเลยนะครับก็เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ เพื่อนๆเห็นรอยบิ่นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วรอยบิ่นตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าตอนซื้อเหรียญเอ้ยมันมีรอยบิ่นมันผ่านใช้หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็คือเครื่องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเหรียญมันอยู่ในถุง อาจจะโดนกระแทกวางถุงแรงแล้วก็เนี่ย ขอบมันเป็นรอยบิ่นตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะครับ เนี่ยรอยบิ่นตรงเนี้ย นะครับอันนี้คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมเทออกมาจากถุงให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับก็ เนี่ยนะครับ เกิดจาก การกระทบกันภายในถุงนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างทฤษฎีอีกหนึ่งตัวอย่างการพิสูจน์เนี่ยเห็นไหมครับ ขอบมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับนี่นะครับมือสั่นนะครับ เนี่ยขอบเหรียญเห็นไหมครับมันจะมีรอยตรงนี้อันนี้ก็คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน 100% นะครับเพราะว่าเพิ่งตัดถุงออกมาเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะบรรจุแบบนี้นะครับ ได้รู้กันเลยนะครับว่า เหรียญสภาพไหนนะครับ นี่นะครับแต่เหมือนบางครั้งเหรียญที่เพื่อนๆส่งมา สภาพมันก็สวยนะครับแต่ว่ามันแบบ มันก็ตีราคายากนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้น้อยนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าผมขายอ่ะ ผม กล้าการันตีได้เลยว่าผมกล้าไปบอกขายได้เลยว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับตัวนี้คือมันเป็นเรื่องจริงผมการันตีได้นะครับแต่ว่าถ้าเหรียญที่ผมได้มาโดยไม่ใช่แบบเนี้ย เพื่อนๆส่งมาขายผมก็จะขายในราคาที่แบบ จะบอกว่าเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็ จะถูกลงนะครับ นี่นะครับก็ มาแกะถุงให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เตรียมคำบรรยายมานะครับผมเตรียมแค่ถุง เอาไว้ใส่เหรียญนะครับแต่ก็ไม่ได้ใส่ให้ดูทุกเหรียญนะครับแต่ว่ามาให้ดูขั้นตอนนะครับว่า ได้เหรียญมาแล้วต้องทำยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นยังไงอ่ะเป็นวิธีของผมนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับบางท่านอาจจะใส่ถุงแก้วแล้วก็ซีลกับความร้อนอันนั้นก็คือสูญญากาศ 100% นะครับแต่อันนี้ก็คือผม เดี๋ยวผมก็ขายนะครับ อาจจะขายหมดไม่ถึง3วันไม่ถึง2วันนะครับเผลอๆอาจจะขายหมดวันนี้เลยนะครับเพราะว่ากว่าที่คลิปจะได้เผยแพร่ออกไปผมน่าจะ ขายไปเยอะแล้วแหละนะครับเพราะว่าคลิปที่ผมบันทึกนะครับเหมือนวันเนี้ย ตอนนี้ผมบันทึกคลิป วันที่21มิถุนายนนะครับคลิปที่ผมบันทึกตอนนี้21นะครับแต่ว่า อาจจะได้เผยแพร่วันที่22หรือ23นะครับก็ขอแนะนำนะครับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญจากผมนะครับให้ไปกดติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญไว้นะครับถ้ามีเหรียญมาใหม่ๆนะครับผมจะลงขายในช่องผู้ชายขายเหรียญก่อนนะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับก็ลองไปติดตามกันดูได้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ผมบอกราคาไปแล้วนะครับถ้าเป็นถุงแบบนี้นะครับ ซื้อถุงละ 15,000 นะครับเพื่อนๆต้องดูสภาพถุงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสภาพถุงมันมีคราบน้ำมันมีอะไรมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบเหรียญในถุงอ่ะ จะเป็นคราบนะครับอันนั้นก็คือ มันต้อง เหมือนกับว่ายังไงอ่ะ อาจจะ มีเงื่อนไขในการซื้อนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนในอนาคตนะครับอาจจะมีเงื่อนไขในการซื้อนะครับคือตกลงกับผู้ขายผู้ซื้อว่า ถ้าแกะแล้วเหรียญเป็นคราบนะ ผมซื้อไม่ถึง 15,000 นะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างแนวทางการรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเทออกมาถุงเป็นแบบนี้ นะครับ 15,000 อย่างแน่นอนนะครับถุงละ 15,000 ราคาณปัจจุบันนะครับวันที่บันทึกคลิปก็คือวันที่21นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญตัวเนี้ยจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ5ล้านเหรียญ5ล้านเหรียญผลิตเยอะกว่าวาระเอเปกซะอีกนะครับเอเปกผลิต1ล้านแล้วก็ตัวเนี้ย ความคิดของผมอะเหรียญมันจะถูกใช้เยอะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามีส่วนหนึ่งเอาไปทำแผง 5 บาทแผง10 บาทนะครับ ไม่ใช่แผง5 บาทชุดแผงที่มีเหรียญครุฑครบชุด 6-7 เหรียญอ่ะก็จะมีเหรียญ10 บาทอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ชุดเหรียญ10 บาท61แบบ61วาระก็จะมีเหรียญครุฑอยู่ด้วยนะครับเหรียญครุฑตัวนี้ มีความแบบต้องการยังต้องการสูงอยู่นะครับราคาก็ ยังค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับต่อเหรียญก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็190ถึง220นะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปถึง300แต่ถ้าอยู่ในเว็บ ขายของออนไลน์นะครับราคามันก็จะไม่ต่ำกว่า250นะครับเพราะว่าเว็บออนไลน์พวกนั้นเขาจะต้องบวกแวตบวกอะไรนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะต้องตั้งราคาบวกขึ้นไปอีกนะครับถ้าซื้อใน Shopee หรือ Lazada ราคาก็จะสูงกว่า250นะครับอันนี้คือ ที่ผมเคยพบเจอมานะครับ <coughs> นี่นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับเหรียญพวกนี้มาตัดถุงให้ดูด้วยนะครับผม เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้มาตัดถุงเหรียญครุฑให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงลักษณะบางเหรียญก็ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าขอบมันก็เหมือนอย่างที่เห็นนะครับอาจจะกระแทกไปมาภายในตัวถุงนะครับ มันก็คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีงานแล้วนะครับต้องไปใส่ถุงอันนี้ให้หมดเลย100เหรียญนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมขายแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็ สนใจตัวไหนก็พยายามทักไว้ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับปี 2550 นะครับออกจากกรมปี 2550 นะครับตอนนี้ปี 2565 15 ปีนะครับจากถุงละ 1,000 เป็นถุงละ 15,000 นะครับก็ บางเหรียญที่ผลิตน้อยได้รับความนิยมก็จะมีราคาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ลองไปค้นหาดูนะครับเหรียญพวกนี้ก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานผมรับซื้อที่เหรียญละ100 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูของสวยๆ เงางามวิบวับวิบวับกันเห็นแบบนี้แล้ว บางครั้งก็ไม่อยากขายนะครับอยากเก็บไว้เป็นกองแบบนี้เลยนะครับแต่ก็คือมันไม่ได้นะครับผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับอาจจะเก็บไว้สักเหรียญ2เหรียญนะครับ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆไปเก็บสะสมกันนะครับ นี่นะครับสวยงามทีเดียวนะครับเหรียญ10 บาทครุฑนะครับ <laughs> เป็นคลิปไม่กี่คลิปนะครับที่เห็นผมใส่ถุงมือแบบนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ